ไปดูเรื่องของอาชญากรรมกันก่อนที่เกิดขึ้นนะคะ จะลงพื้นที่ไปที่ราชบุรีคุณผู้ชม ฝ่ายปกครองเนี่ยเขาไปบุกจับผับดังที่บ้านโป่งราชบุรีนะคะ ไปเจอเยาวชนนะคะเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีไปใช้บริการ ดูจังหวะเข้าบุกจับสิคะ แล้วสุดท้ายไปตรวจเจอปัสสาวะสีม่วง 77 รายนะ คุณผู้ชมฟังตัวเลขนี้ไม่ผิดนะคะ นี่เป็นนาทีที่ฝ่ายปกครองร่วมกันกับกรมพินิจละค่ะ ไปตรวจสถานบันเทิง 2 แห่งด้วยกัน อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะคะ คือไม่มีใบอนุญาตและก็ปล่อยเด็กเยาวชนเข้าไปใช้บริการนะคะ ที่สำคัญเนี่ยไปเจอยาเสพติดกระจายอยู่เต็มร้านเลยค่ะ รวมไปถึงปล่อยให้มีการพกพาอาวุธปืนเข้าไปในร้านนะ ไปผับต้องพกปืนไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ เจ้าที่เขามีการสนธิกำลังกันนะคะ เข้าจับกุมค่ะ คือตอนไปถึงนะเห็นบอกว่าเปิดเพลงเสียงดังเลยค่ะ แล้วจากการตรวจสอบพบว่าทั้งสองร้านไม่มีใบอนุญาตในการประกอบสถานบริการนะคะ ยังไปเจอเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะ ถึง 4 ราย ตำรวจเขามีการจับตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวค่ะ คนมาใช้บริการนะคะ ตลอดจนพนักงานของร้าน แล้วก็ไปเจอจริง ๆ เจอจังๆ คุณผู้ชม ปัสสาวะสีม่วงมีสารเสพติด 77 คนนะคะ แน่นอนละค่ะ ไม่รอดนะคะ ทั้งหมดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะ คนที่ดูแลพื้นที่นี่แหละค่ะที่จะต้องรับผิดชอบคุณผู้ชม เพราะว่าล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีวชิรพงษ์อมราพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีก็มีการเรียก5 เสือของทุกสภ.ในจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งมีทั้งหมด 16 โรงพักนะคะ
จำเป็นที่จะต้องชี้แจงสื่อมวลชนว่า เราได้ดำเนินการเป็น 2แนวทางด้วยกันนะครับแนวทางที่1 เนี่ย
เอามาประชุมแล้วค่ะวางแนวนโยบายกวดขันสถานบันเทิงที่มีในแต่ละสภ.บอกว่า
ผมก็ได้สั่งการให้ ตำบลพันตำรวจเอกสรจรัสร่มเย็นท่านรองผู้คุมด้านงานกฎหมายและสอบ
หลังจากนี้พวกคุณต้องดำเนินการให้มันเป็นไปตามกฎหมายนะ สำหรับในส่วนของสภ.
เข้าไปอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำ
บ้านโป่งเองก็เป็นสภ. ต้นเรื่องเลยนะคะ
การสอบสวนใน
ค่ะ
ตอนนี้มีคำสั่งค่ะ
กรณี แจ้งข้อหา
ตั้งพันตำรวจเอกสายฟ้าจิระวัฒนสกุลซึ่งเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีเป็นประธานนะคะ
ต่างๆกับผู้ประกอบการ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการอนุญาต หรือไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานบันเทิง
ไปดูแลเรื่องของการสืบสวนข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด
ทีนี้ ในส่วนนี้ต้องให้อำนวยความสะดวกกับทางหัวหน้าผู้ที่เข้ามาตรวจสอบดำเนินการในอย่างเต็มที่นะครับเราก็มีส่วนร่วมในการที่จะต้อง
ส่วน 5 เสือของโรงพักบ้านโป่งเนี่ยประกอบไปด้วย พันตำรวจเอกปิยพงษ์วงเกตใจ คนนี้เป็นผู้กำกับสภ. บ้านโป่งนะคะ พันตำรวจโทชาญคำอารีสกุล
ช่วยดำเนินการเพื่อบังคับใช้กฎหมายเกิดประโยชน์สูงสุดแล้ว
รองผู้กำกับการปราบปรามค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของพันตำรวจโทมาน
ในแนวทางที่2 เนี่ยเนื่องจากว่ามันเกิดขึ้นในเขตพื้นที่
พน้ำประสานไทยนะคะซึ่งเป็นรองผู้กำกับสืบสวน
รับผิดชอบของภูธรจังหวัดราชบุรีแล้วก็เป
พันตำรวจโทวีรชัยกวีกิจ็ดุรงค์สารวัตรปราบปราม
นหน่วยที่อยู่ใต้สังกัดเนี่ย
แล้วก็พันตำรวจโทพิษณุเฉิดโฉมนะคะ
ผมก็ได้ ตั้งคณะกรรมการ
สารวัตรสืบสวนสอบสวน
ส่วนคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วค่ะ
นะขึ้นหนึ่งคณะโดยมีท่าน
เบื้องต้นให้รายงานเลยผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้ทราบนะสอบมาเลยว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าทำไม
วัฒนสกุล
ค่ะ
ปล่อยให้ผับเนี่ยมันเปิดแบบนี้เปิดในลักษณะแบบนี้นะคะ
ท่านเป็น รองผู้การคุมงานด้านเจเลเป็นประธานในการ
ส่วนนักท่องเที่ยวเองที่ปัสสาวะสีม่วงก็ทำประวัติไว้แล้ว
สืบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ครับว่า
แล้วเดี๋ยวจะนำส่งไปตรวจแยกสาร
ในการดำเนินการของพื้นที่
แล้วถ้าพบว่ามีสารเสพติดก็ต้องนำตัวไปบำบัดแล้วค่ะนำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะคะ ผับสองแห่งนี้เจ้าของเป็นคนเดียวกันคุณผู้ชม มีการตั้งข้อกล่าวหาก็คือไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการจำหน่ายสุราเกินเวลาจำหน่ายสุราให้กับเด็กและเยาวชน ยุยงส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนทำตัวไม่เหมาะสม แล้วก็ปล่อยให้มียาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนเข้าไปในสถานบันเทิงนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครอง ก็แจ้งความเอาผิดกับผับชื่อดังทั้งสองผับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โหสารเสพติดนี่กระจายเกลื่อนในพื้นที่เลยนะคะที่ผับแห่งนี้คุณผู้ชมคะ